วันนี้ขอเล่าเรื่องวันแม่แห่งชาติ วันแม่แห่งชาติที่ ลูกๆทุกคน มีความปลื้มปิติที่จะแสดงออกถึงความกตัญญู แล้วทางวัดก็ได้มีกิจกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นเพื่อให้แม่ลูกเนี้ย ได้ พบปะได้พูดคุยได้ทำความรักซึ่งกันและกันโดยเฉพาะการส่งเสริมความกตัญญูเนี่ย ทางวัดกลาง ก็มีการทำอยู่ทุกๆปี เพื่อ แสดงเจตนาให้เห็นว่า พระคุณแม่เนี่ย มันมีค่าสำหรับใครทุกคน แล้วก็สำหรับคนที่แสดงถึงความกตัญญู ไม่ว่า เราท่านทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือคนหรือสัตว์ก็ตาม ล้วนแล้วมีความผูกพันฉันแม่ลูก ก็เลยมีกิจกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นอาตมาดูแล้วว่ามีความประทับใจอย่างหนึ่งคือ ลูกๆได้แสดงออกถึงความกตัญญู แต่ก็มีพระคุณต่อผู้มีพระคุณอย่างยิ่งดังนั้น ก็ได้ดำเนินการร่วมกับหน่วยงาน เพื่อที่จะ ดำเนินกิจกรรมตรงนี้ก็มีกิจกรรมมีการไหว้ แม่ผู้มีพระคุณ ตลอดทั้งมีการ แสดงออกมอบมะลิให้กันเป็นการส่งเสริมเพื่อเห็นว่า แม่เนี่ยเป็นผู้ประเสริฐ แล้วก็เป็นผู้ที่ ให้เราได้เป็นคนดี ของคนที่เป็นคนของชาติโดยเฉพาะ ทำให้ลูกๆเนี่ยได้ประสบความสำเร็จมากมาย ส่วน ลูก ที่แม่ไม่ได้อยู่ก็ถือว่าเราก็ได้ทำหน้าที่ของความเป็นลูกที่ดีนะดังนั้นก็ เห็นแล้วก็รู้สึกประทับใจก็อยากจะเชิญชวน เล่าสู่ให้ท่านทั้งหลายฟังว่า กิจกรรมเหล่านี้กว่าจะ ทำขึ้นเนี่ย ไม่ก็ ธรรมดาดังนั้นก็อยากจะให้เชิญชวนให้ลูกๆได้เห็นคุณค่า แล้วก็เป็นกิจกรรมที่แสดงให้เห็นว่า เรารักแม่นะ เราอยากให้แม่ มีความสุขอย่างเงี้ยเราอยากให้แม่ได้เห็นว่าลูกๆเราเนี้ย ก็พยายามที่จะทำ สิ่งที่ดีๆเป็นประโยชน์เพื่อให้แม่ แต่ละท่านเหล่านี้ ได้มีความสุขยิ้มแย้ม อาจจะชวนแม่ ไปทานข้าว อาจจะชวนแม่ไป ทำบุญต่างๆอย่างนี้เป็นต้นนี่ก็ถือว่าการเป็นการแสดงออก ก็อยากให้ลูกๆทั้งหลายได้เข้าใจความเป็นแม่โดยเฉพาะผู้เป็นแม่เนี่ยก็เข้าใจลูกเนี่ย กิจกรรมเหล่านี้ก็จะเป็นการปลูกฝังแล้วก็ ทำให้ลูกๆได้แสดงออกถึงว่าเอ๊ะ ลูกเรานะ ก็แสดงให้เห็นว่าลูกเราก็รักเรานะอย่างเงี้ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปมองลูกว่าเป็นคนไม่ดีคนที่ไม่เอาไหนคนที่ ไม่อยู่ในชาติวงศ์ตระกูลอย่างเงี้ย เราอาจจะมองผิดนั้นเกินไปทีนี้เราให้เราหันมามองว่าลูกเราเนี่ย ก็มองให้เห็นว่ามีความรักแม่ มีความเข้าใจแม่แล้วก็สะท้อนให้เห็นว่า แม่นี้เป็นผู้มีพระคุณต่อลูก เมื่อลูก มีความประสบสำเร็จ แม่ก็จะดีใจ อย่างนี้เป็นต้นดังนั้นก็อยากจะส่งเสริมกิจกรรมเหล่านี้โดยเฉพาะกิจกรรม1 ปี 1 ครั้งกิจกรรม100ดวงใจหล่อหลอมดวงใจเพื่อที่จะ เข้าร่วมกิจกรรมดังนั้นปีหน้าเนี่ยอาตมาคิดว่าจะต้องส่งเสริมกิจกรรมเหล่านี้ ให้เข้าไปสู่ในชุมชนหมู่บ้าน โดยเฉพาะหมู่บ้านเราเนี่ยเป็นหมู่บ้านวิถีพุทธอยู่แล้วมีการส่งเสริมทุกๆปี ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่รณรงค์ให้ แม่ลูกได้คุยกันอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็มีกิจกรรมที่ส่งเสริม มีการทำบุญ มีการไหว้พระสมานทานศีลมีการทำบุญแล้วก็มีการทำบุญตักบาตรเป็นต้นโดยเฉพาะประเพณีทำบุญตักบาตรเนี่ยก็เป็นกิจกรรมพิเศษอย่างหนึ่งที่จะทำให้ แม่ลูกแต่ละคู่เนี่ยเขาได้ใส่บาตรร่วมกันแล้วก็ประชาชนทั่วไป ก็ได้ใส่บาตรร่วมกัน มีการ ใส่บาตรทำบุญตักบาตรนี่ก็เป็นประเพณีของชาวพุทธที่เราทำมาต่อเนื่องทุกๆปีดังนั้นก็อยากจะให้เห็นว่า กิจกรรมเหล่านี้มันจะเป็นประโยชน์แล้วก็จะ ปลูกฝังให้คนในชุมชนเฉพาะคนในหมู่บ้าน ก็มีทั้งผู้นำ มีทั้งผู้ใหญ่บ้านมีทั้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แล้วตลอดทั้งอสม.แล้วก็ตลอดทั้ง ท่านต่างๆเหล่านี้ก็มา ร่วมด้วยช่วยกันเพื่อที่จะ ขับเคลื่อนงานเหล่านี้ อีกประการสำคัญก็เพื่อเป็นการ ให้ประชาชนโดยเฉพาะ คนในหมู่บ้านเราเนี่ยได้ทำบุญตักบาตร แล้วก็เป็นการ สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะการทำบุญตักบาตรเป็นการแสดงออกถึงความ เป็นการทำทานบารมีอย่างหนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้คนในชุมชนเนี่ยได้เข้าวัดแล้วก็ฟังธรรมมีการ นอบน้อมจิตใจไปในทางพุทธศาสนาโดยเฉพาะศาสนาเรานี่เป็น ศาสนาที่อยู่ตามวิถีชุมชนบ้านเราอยู่แล้วดังนั้นคนที่ใส่บาตรก็จะมีความสุขในว่า ความสุขที่ได้ทำบุญความสุขที่ได้ใส่บาตรโดยเฉพาะความสุขที่ได้อยู่ ใกล้กับลูกเนี่ย มันก็เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่ เราท่านทั้งหลายจะต้องร่วมกันปลูกฝังช่วยกันตลอดทั้งการส่งเสริมกิจกรรมเหล่านี้ให้คงอยู่ในเชียงยืนต่อไปแล้วก็มีการ กิจกรรมเหล่านี้ก็จะให้ ลูกๆหลานๆเนี่ยโดยเฉพาะเยาวชนได้แสดงออก ถึงความจงรักภักดีมีการรำถวายพระพรอย่างนี้เป็นต้น เด็กเหล่านี้ก็จะได้มีการ ส่งเสริมร่วมกันนะอาตมาภาพก็ขอ อนุโมทนาขอบคุณทั้งผู้นำชุมชน ขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมด้วยช่วย